วดหลังปวดไหล่ใช้วิธีใดกันบ้างคะ มาลองวิธีนี้กันนะคะ เผื่อจะช่วยได้ค่ะ นี่ค่ะ ซอกนิ้วชิดติดกันค่ะ เห็นไหมคะ ยืดหัวไหล่คลายคอบ่าไหล่กันค่ะ ทำได้ไหมคะ คลายค่ะ แล้วก็โค้งไปศอกเข้ามาค่ะ บีบขมับค่ะ อย่าลืมพับคางชิดอกนะคะ นับห้าค่ะ ซอกนิ้วชิดติดกันนะคะ ดิ่งขวาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บิดขวาไปนะคะ ซ้ายค่ะ ให้ศอกตั้งตรงนะคะ แล้วก็ตามองศอกบนค่ะ ค่ะ คืนกลับค่ะ แล้วก็บิดซ้ายค่ะ กดเข่าหลังเท้านะคะ มองที่ศอกหลังค่ะ คืนกลับค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จำได้ไหมคะ เห็นไหมคะ อีกอันหนึ่งก็คือ นี่ค่ะ เอาศอกใส่กันอย่างนี้ค่ะ เอาข้อศอกนี้ค่ะ เอาข้อศอกขวาใส่ที่ข้อศอก ข้อศอกซ้ายค่ะ จากนั้นตั้งไหล่ขวาให้ตรงค่ะ แล้วพับศอกซ้ายเข้ามาแบบนี้ค่ะ เอ่อ จากนั้นนะคะก็มองไปทางด้านขวาค่ะ ยืดคอและคางของเราค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็หมุนกลับมาค่ะ มือจับข้อศอกซ้ายค่ะ มือจับข้อมือซ้ายค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นมือจับไหล่กดคาง ยกศอกขึ้น แล้วก็โบกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ จากนั้นค่ะ เปลี่ยนมือให้ศอกซ้ายค่ะ มาอยู่ที่ศอกขวาบ้างนะคะ แล้วให้ศอกซ้ายตรง ศอกศอกศอกขวานั้นพับค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ให้อยู่ระดับไหล่ค่ะ จากนั้นก็มองไปที่ด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ดึงมาตรงกลางค่ะ แล้วก็จับหมุนจับข้อมือขวาค่ะ ยกขึ้นค่ะ ตามองมือบนค่ะ กอดคอ กอดนี่ค่ะ ยกขึ้นค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ จากนั้นก็โบกค่ะ แค่นี้เองค่ะ ท่าง่ายๆค่ะ สำหรับยืดคอและก็บ่าไหล่ค่ะ เพื่อให้ตรงบริเวณคอบ่าไหล่ของเราซึ่งเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะคะ ได้คลายความตึงแล้วเราก็จะมีความสุข ใครมีวิธีต่างๆอื่นๆกว่านี้นะคะ ก็นำมาฝากกันบ้างค่ะ